เพื่อนๆครับวันนี้ผมอยู่ในสถานที่ธรรมชาติแบบนี้ครับ เพราะว่าบ้านเรานั้นสถานการณ์โควิดเริ่มดีขึ้นครับดังนั้นการรีวิวรถของเราก็จะกลับมาเป็น full trip อีกครั้งเช่นเดียวกันครับผมแน่นอนครับวันนี้ผมอยู่กับรถคันนี้ครับ Royal Alloy TG หนึ่งห้าศูนย์ ABS ครับสกูตเตอร์สไตล์คลาสสิกรุ่นล่าสุดจาก Royal Alloy แบรนด์อังกฤษนั่นเองครับผม แต่แน่นอนครับมาทริปนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับเพราะว่ามีน้องชายสุดหล่อของเราตามมาด้วยครับมาทำการรีวิวร่วมกันครับผม น้องกันพันอานั่นเองครับ
สวัสดีครับ กันพันอาเองครับผม วันนี้มารีวิว Royal Alloy TG หนึ่งห้าศูนย์ ABS กับพี่โยครับผม
ใช่ครับวันนี้เราสองคนเรียกว่าเจอสถานการณ์การขับขี่ที่ ค่อนข้างหลากหลายครับตั้งแต่ในเมืองนะครับอากาศที่แดดร้อนนะครับแล้วก็มาเจอช่วงท้ายนี่คือฝนเต็มๆครับ
ใช่เรียกว่าวันนี้เราได้ครบรสชาติเลยนะพี่โย
ถูกต้องครับ
แล้วก็คุยกับพี่โยแล้วเราจับประเด็นได้มากพอสมควรเลยเนาะ
วันนี้เราจะมีเจ็ดประเด็นที่น่าสนใจของ Royal Alloy TG หนึ่งห้าศูนย์ ABS มาฝากเพื่อนๆอย่างครบถ้วนครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เจ็ดประเด็นนั้นจะมีอะไรบ้างครับ
โอเคไปดูกันเลยเย้
สำหรับประเด็นที่หนึ่งครับผมประเด็นแรกนั้นเป็นเรื่องของสัมผัสแรกกับความรู้สึกแรกที่ได้เห็นรถคันนี้ฮะ TG หนึ่งห้าศูนย์ ABS เนี่ยเป็นรถที่เรียกว่าภาพลักษณ์ของความเป็นสกูตเตอร์ในแนวคลาสสิกจริงๆนะกันนะ
เราจะเห็นหน้าตาแบบนี้ประมาณยุคหนึ่งเก้าหกศูนย์
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่บังโคลนหน้านะครับตัวคิ้วต่างๆตัวกระจังหน้าต่างๆครับไปจนถึงเบาะแล้วก็ตัวครอบด้านท้ายด้านหลังเนี่ยมีความกลมกลืนมีความโค้งมน ให้ความรู้สึกแบบคลาสสิกสกูตเตอร์ได้ดีมากๆครับ ตรงนี้ผมชอบเลยนะ พอเห็นหน้าตาในแบบคลาสสิกสกูตเตอร์แบบนี้ครับ ผมก็มีความรู้สึกสงสัยว่ารถแบบนี้ดีไซน์แบบนี้เนี่ยมันขี่แล้วเนี่ยมันจะโอเคไหม handling การ control จะโอเคไหมกันคิดว่าไงบ้าง
พอพี่โยชงมาอย่างนี้ฮะมันก็เลยเข้าสู่ประเด็นที่สองครับที่ผมอยากจะพูดถึงแล้วก็ปรึกษากับพี่โอมาแล้วด้วยแลกเปลี่ยนความเห็นกันเรียบร้อยนะฮะนั่นคือเรื่องของมิติท่านั่งแล้วก็การควบคุมนั่นเองครับถึงแม้ว่าหน้าตานะฮะมันจะดูคลาสสิกสกูตเตอร์สไตล์อังกฤษมาจากยุค หนึ่งเก้าหกศูนย์ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เลยแต่ว่ามิติการควบคุมแล้วก็ท่านั่งเนี่ยผมถือว่ามันลงตัวมากพอสมควรเลยนะพี่โอ
อืม
คือต้องบอกงี้ว่ามันเข้าถึงง่ายมากๆ ถ้านั่งก็คือสบายๆเลยเหมือนนั่งเก้าอี้แล้วก็ในตำแหน่งแฮนด์ที่จับเนี่ยมันก็จะอยู่ค่อนข้างต่ำนะฮะลักษณะแบบนี้เนี่ยเราหาไม่ได้ในรถใหม่ๆยุคปัจจุบันแน่นอนส่วนใหญ่
น้อยแล้วที่จะเป็นแบบนั้นน้อยอืม
แฮนด์คือจะขึ้นมาสูงอะตัวนี้เพื่อนๆที่ชอบความคลาสสิกนะฮะหาได้จาก
ใช่ครับ
Royal Alloy แล้วก็เป็น modern ด้วยบนภาพลักษณ์ที่มันคลาสสิกนอกจากนี้ถ้านั่งแบบนี้เนี่ยคือเอาไปขับขี่เดินทางก็สะดวกด้วยนะอย่างผมเนี่ยผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็ยืนได้เต็มเท้าเลยหรืออย่างพี่โอที่ตัวเล็กก็หน่อยเป็นไงบ้างพี่
ไม่ได้ขี่ยากนะลักษณะของเบาะของเขาเนี่ยมีการออกแบบให้มีด้านหน้าที่เรียวแคบเข้ามาครับผมขยับก้นนิดหน่อยเองก็สามารถวางเท้าลงกับพื้นได้ไม่ยาก
โดยเฉพาะเบาะนั่งเนี่ยที่มันสูงจากพื้นเนี่ยแค่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรสาวๆนะฮะที่ชอบความคลาสสิกตรงนี้ก็สามารถขับขี่ได้ง่ายๆด้วย balance น้ำหนักที่มันให้มาเนี่ยมันไปอยู่ข้างใต้คนนั่งเลยดังนั้นคุณจะพลิกในการควบคุมฝ่าการจราจรเนี่ยก็ถือว่าทำได้ไม่ยากด้วยการควบคุมมิติเนี่ยมันดีมากกว่าที่เราคาดไว้
มาถึงประเด็นที่สามครับเพื่อนๆครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นเรื่องของสมรรถนะนั่นเองกันรถคันนี้นะครับใช้เครื่องยนต์สูบเดี่ยวนะครับแคมเดี่ยวเครื่องเสื้อลมนะครับสี่วาล์วนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่มีความจุที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดแปด ซีซีครับ character เครื่องยนต์เนี่ยบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆครับเพราะว่าตามที่คิดเนี่ยเราคิดว่ารถมันจะหนักแล้วอืดจริงๆแล้วเนี่ยรถมันให้ character ของเครื่องแบบคลาสสิกเลยก็คือมีความนิ่มนวลในการต่อกำลัง
ไอ้น้ำหนักที่มันเยอะมันไม่ได้เป็นข้อเสียเปรียบเสมอไป
อืม
จริงเขาดีไซน์มาค่อนข้างให้มันลงตัว
สิ่งที่ผมจับสังเกตได้คือกำลังเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะเด่นในรอบกลางต้นเนี่ยจะค่อยๆขึ้นไหลๆแต่พอกลางเนี่ยเนี่ยอยู่มือเลยก็คือจะเร่งแซงเพื่อนร่วมทางเครื่องยนต์ตัวนี้ครับก็ใช้ระบบหัวฉีดเดลไฟของ ยู เอส เอ ด้วยครับเดี๋ยวยังมีจุดสำคัญหนึ่งนะครับก็คืออัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงครับเดี๋ยวไปดูตามนี้เลย
ตอนนี้เราเดินทางถึงนครนายกครับก็ได้ เก้าสิบสามจุดเจ็ด กิโลแล้วเดี๋ยวมาเติมน้ำมันแล้วมาดูกันว่ารถคันนี้จะใช้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงไปเท่าไหร่ครับถังน้ำมันของ ที จี หนึ่งห้าศูนย์ ก็อยู่ที่ สิบจุดห้า ลิตรครับถือว่าไม่ธรรมดานะถังค่อนข้างใหญ่เลยล่ะใช้งานในเมืองก็ได้ขี่เที่ยวก็ได้และผมเลือกเติมซอเก้าหนึ่งเพราะว่าเป็นน้ำมันที่ค่อนข้างจะ cover รถทุกๆคันแล้วครับใช้ไป สองจุดห้าสี่สอง โอเคครับฝาเป็นอย่างนี้นะใช้กุญแจเปิดออกมา โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าอัตราที่เพลิงเชื้อเพลิงนั้นจะได้เท่าไหร่ครับคำนวณจากหัวจ่ายครับเพื่อนๆครับเมื่อกี้คันของผมเนี่ยก็จับระยะทางมาก็คือเซ็ตศูนย์ตรงทริปนะครับแล้วก็เติมน้ำมันมาเต็มถังตอนนี้เดินทางไป เก้าสิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตรครับถึงนครนายกก็เติมน้ำมันเต็มถังแล้วมาคำนวณดูครับว่าจะได้อัตราที่เปลืองเชื้อเพลิงเท่าไหร่ครับเมื่อกี้เราวิ่งไป เก้าสิบสามจุดเจ็ด นะครับแล้วก็ใช้น้ำมันไป ส องจุดห้าสี่สอง ได้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกจุดแปดหก กิโลเมตรต่อลิตรครับใกล้เคียงกับที่ทาง Royal Alloy เขาคำนวณไว้ครับว่าประมาณอยู่ที่ สามสิบแปด ก็คลาดเคลื่อนนิดหน่อยค่าอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเท่านี้ครับผมนั้นวิ่งความเร็วรอบปลายๆเยอะด้วยนะครับถือว่าเป็นอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่น่าพอใจครับผมโอเคครับไปกันต่อเลยครับ
แล้วการใช้งานในเมืองกับไฮเวย์เนี่ยมัน character มันต่างกันมากไหมพี่
การใช้งานในเมืองของเครื่องยนต์ใช่ไหม ที จี หนึ่งห้าศูนย์ เอ บี เอส เนี่ยเรียกว่าตอบโจทย์ได้ประมาณนึงแหละ เพราะว่า เก้าจุดแปด แรงม้าเนี่ยก็พอเหมาะแล้วสำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ประมาณนี้นะครับ พอใช้ไฮเวย์เดินทางเนี่ยวันนี้มีนิดนึงด้วยครับที่ผมได้ขี่ความเร็วปลายด้วยนะ ตอนที่ไล่กันมาเนี่ยผมวิ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า เลยครับ ความเร็วปลายของรถสกูตเตอร์ในแนวนี้สไตล์คลาสสิกเนี่ยแค่นี้ถือว่าหล่อแล้วนะขี่สบายๆขี่โชว์ความหล่อเนี่ยถือว่าโอเคแล้ว
มันยืนพื้นที่ เก้าสิบถึงร้อยเนี่ยทำได้โอเคเลย
สบายเลยอืมไม่เค้นเครื่องครับอืม
ใช่แล้วก็ปลาย ไหลไป หนึ่งร้อยสิบ ซึ่งจริงๆสกูตเตอร์มันไม่ต้องขี่เร็วขนาดนั้นอยู่แล้ว
อ่าถูกต้องครับ ถ้าเพื่อนๆดูจากอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเมื่อกี้ที่ให้ดูเนี่ยสังเกตว่ารถคันนี้ให้ความประหยัดที่ถือว่าน่าทึ่งเลยนะ
เพราะว่าเทียบกับน้ำหนักตัว น้ำหนักแห้งนะยังไม่รวมของเหลวนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโลกรัม
เติมน้ำมันเต็มถังก็มี หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่านะ ก็ถือว่าประหยัดน่าทึ่งเลยครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้ขี่ใช้งานในเมืองขี่เที่ยวบอกเลยว่าผ่านแน่นอนครับ
เราก็มาสู่ประเด็นที่สี่ครับ หลังจากที่เราพูดถึงเครื่องยนต์ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องพูดถึงเหมือนกันนั่นคือช่วงล่างครับ มันเป็นคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เนาะ คือหลายๆคนก็รู้แหละว่ามันเป็นคลาสเริ่มต้น แต่ว่าช่วงล่างของ TG หนึ่งห้าศูนย์ เอ บี เอส นะครับ จัดมาให้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะ โช้คอัพด้านหน้าเนี่ยก็เป็นแบบสปริงคู่เลยนะครับ ที่สามารถปรับระดับสปริง preload ได้ด้วยนะฮะ มันสามารถปรับให้เหมาะกับการใช้งานเหมาะกับลักษณะหรือว่าน้ำหนักของผู้ขับขี่แต่ละคนได้ด้วยนะครับ เช่นเดียวกันกับด้านหลังนะพี่ ด้านหลังก็เป็นสปริงคู่เหมือนกัน สามารถปรับระดับสปริง preload ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ก็ขอพูดถึง feeling การขับขี่วันนี้หน่อยละกัน เราขี่มาทาง city แล้วก็แบบ touring มานี่เนาะ feeling ของที่ให้มาเนี่ยผมนะฮะหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม ช่วงล่างอ่ะก็ตอบสนองออกมายังคงมีความแข็งอยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันเป็นค่า standard คุณสามารถนำไปปรับให้มันนิ่มได้
ถูกต้องครับ เท่าที่ผมลองขี่ในวันนี้มีเจอทางขรุขระอาการของโช้คเนี่ยมันมีความกระด้างให้รู้สึกอยู่แต่ว่าตอนที่เราวิ่งแบบ touring เดินทางแบบไอความกระด้างเนี่ยมันเป็นประโยชน์นะมันทำให้รถมีความเสถียรได้ดีพอสมควรเลยนะแล้วอาการหน้าเบาเพื่อนๆครับบอกเลยนะว่ารถคันนี้ไม่มีอาการนั้นนะเรื่องช่วงล่างเนี่ยนอกจากที่กันเล่าให้ฟังแล้วเนี่ยผมมองว่ามันอยู่ที่น้ำหนักคนด้วยอย่างที่ผมเราบอกหลายครั้งแล้วเวลาที่ได้รีวิวรถอ่ะการ set up โช้คให้เหมาะกับตัวเองเนี่ยเป็นจุดสำคัญครับเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อไปใช้แล้วเนี่ยมันต้องดูเลยว่าตัวเองใช้งานแบบไหนแบกของเยอะไหมนะครับขี่เร็วไหมถ้าใช้งานในเมืองไม่ค่อยออกเที่ยวบ่อยเดิมๆอยู่นะ
เราต้องลองก่อน เราอย่าเพิ่งไปรีบทำอะไรกับมันเยอะ โช้คอัพเดิมๆให้มาจากโรงงาน ผมถือว่าอยู่แล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆ
เรื่องช่วงล่างเนี่ยมีความเห็นของผมอย่างหนึ่งนะครับมีหลายคนที่ซื้อรถแล้วไปอ่านตามเน็ตมาแล้วไปเปลี่ยนโช้คตัวเองเลยโดยที่ยังไม่ได้ลองเลยว่ามันแข็งไปหรืออ่อนไปสำหรับน้ำหนักตัวเองนะฮะผมย้ำเลยนะว่าถ้าคุณซื้อรถใหม่คันหนึ่งเนี่ยคุณต้องลองขี่ทริปหนึ่งก่อนแล้วคุณค่อยไปปรับเรื่องช่วงล่างไม่ใช่ไปไปตามคนอื่นว่านะครับไม่งั้นคุณจะแก้ไม่จบนะครับ
ดังนั้นช่วงล่างเดิมถือว่าน่าพอใจนะพี่
น่าพอใจเพราะเราไม่บรรทุกอะไรครับวันนี้ถ้าเราบรรทุกของมาด้วยเนี่ย
touring จัดเต็มมีตรงมีเต็นท์
พอดีเป๊ะ
ดังนั้นมันยังมีส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับช่วงล่างอีก
เรื่องของยางกับล้อนั่นเองครับ ที จี หนึ่งห้าศูนย์ เอ บี เอส นะครับเขาให้ล้อขอบ สิบสอง มาครับเป็นยางที่ค่อนข้างโอเคเลยนะเป็น Angel Scooter นะครับ วันนี้เราเจอโจทย์ยากเลยก็คือเรื่องของทางที่มีฝนตกการเลี้ยวเนี่ยมันต้องพึ่งพาความเกาะของยางเยอะกับการรีดน้ำ
Angel Scooter เนี่ยคืออยู่ระดับ top top ยางชุดนี้ก็ช่วยไว้ได้เยอะเหมือนกัน
ผ่านเลยสบายมากนะครับอีกจุดหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับช่วงล่างคือเรื่องของเบรกนั่นเองครับ
ใช่
TG หนึ่งห้าศูนย์ เอ บี เอส นะครับพ่วงท้ายมาอย่างนี้ก็แน่นอนครับเป็นดิสเบรกหน้าหลังแล้วก็มีระบบ เอ บี เอส มาให้ด้วยครับแล้วเราก็มีการลองใช้งานตั้งแต่ขี่ในเมืองละแล้วก็ใช้งานทดลองเบรกจริงๆตามจุดต่างๆเนี่ยสอบผ่านครับการทำงานของ เอ บี เอส นี่คือความแม่นยำนี่ถือว่าโอเคเลยครับ
คือ feeling เนี่ยพอได้ลอง เอ บี เอส แล้วหลายคนอาจจะงงว่ามันทำงานตอนไหนคือมันทำงานนุ่มมากจริงๆพี่ตัดแบบละเอียดละเอียด
นุ่มมาก เอ บี เอส ตัวนี้เป็นของ Bosch นั่นเองครับเป็นแบรนด์ดังเช่นเดียวกันอ่านั่นเองถึงได้ทำงานได้โอเค
และประเด็นที่ หก ครับ นี่คือประเด็นในเรื่องของฟีเจอร์ครับ Royal Alloy TG หนึ่งห้าศูนย์ เอ บี เอส รุ่นนี้ให้มานะครับ นอกจากหน้าตาที่มันคลาสสิกเนี่ย อย่างอื่นมันไม่ได้คลาสสิกไปด้วย มันมีการดีไซน์ออกแบบแล้วก็ choice option ฟังก์ชันมาค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะฮะ อย่างหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์ตรงนี้เห็นชัดที่สุดเลย เป็นแบบ Full Digital แล้วก็เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี ด้วย ที่สำคัญคือการปรับเซตเรือนไมล์เนี่ยเพื่อนๆกดได้เลย มันเป็นแบบ Soft Touch นะฮะ ไม่ต้องถอดถุงมือก็กดได้ แล้วก็มองเห็นก็ค่อนข้างชัดเลยครับ
ตัวหน้าจอผมเสริมนิดนึงคือฟังก์ชันของเขาเนี่ยค่อนข้างจะดีไซน์มาครบนะไม่ว่าจะเป็นวัดรอบที่เป็นแถบบาร์ด้านบนนะแล้วก็มีตัวเลขความเร็วที่เลขอาราบิกแบบคลาสสิกเลยสวยดีครับมีนาฬิกาด้วยแล้วก็มีวันที่ด้วยนะเออนี่เจ๋งมีวันที่นาฬิกาแล้วก็เราสามารถเลือกระหว่างค่าตัวเลขของการวิ่งเนี่ยเป็นไมล์หรือกิโลเมตรได้
นอกจากนี้นะพี่โยมันก็ยังมีฟังก์ชันที่ถือว่าใส่ใจในการใช้งานนะพี่ไม่ว่าจะเป็นตะขอแขวนสัมภาระ
พ่อบ้านชอบครับสายแขวนแกงได้
เออ <laughs> สามารถซื้อแขวนแกงได้นอกจากนี้ก็มีเป็นเก๊ะ
ใช่ใช่ อ่าเป็นเกจด้านหน้า
ด้านล่างก็จะเป็นถังน้ำมันเลยมันจะไม่ได้มีใต้เบาะมาให้
เกจด้านหน้าเราเปิดออกมาเนี่ยจะมีช่องใส่ของเล็กๆซ่อนอยู่ด้วยนะ
แล้วก็มีช่องชาร์จไฟ
อ่าเออเจ๋งดี
ใช่มีช่อง พอร์ต ยู เอส บี สามารถชาร์จไฟโทรศัพท์ได้นะครับ
ของการจะมีพิเศษนะครับเดี๋ยวให้เขาเล่าให้ฟัง
สำหรับเพื่อนๆนะฮะแน่นอนครับมาสไตล์นี้เราต้องมีการ custom ตกแต่งให้ตรงกับสไตล์ของเรานะฮะทาง Royal Alloy ครับก็มี line up ของแต่งมาให้ด้วยนะอย่างตัวสีส้มนะครับตัวนี้ที่ผมขี่มาเนี่ยมีติดตั้งของแต่งมาให้ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าท้ายของ Royal Alloy เองนะครับแล้วก็มีเพจติดหลังเก๊ตรงนี้นะครับอย่างคันพี่โยครับเขาก็จะมีแผ่นยางรองเท้ามาให้
เป็นยางรองเท้ามาให้นะครับคันของผมเนี่ยคือ standard ก็จะมี rack ท้ายมาให้อยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่มัดกระเป๋าแพ็คเที่ยวอย่างนี้นะสำหรับชุด custom ที่เป็นของตรงจากศูนย์ Royal Alloy ก็จะมีหมวกกันน็อกแบบนี้ด้วยครับที่เป็นลายธงชาติอังกฤษลูกค้าที่ซื้อรถเนี่ยสามารถแจ้งไว้ได้ว่าเราอยากได้อะไรบ้างของแต่งใช่ไหมพอวันรับรถเขาติดตั้งมาเรียบร้อยก็ รับรถก็ขี่ใส่ออกมาเลย เรื่องของฟังก์ชันเนี่ยค่อนข้างจะครบนะสำหรับความเป็นสกูตเตอร์
สำหรับลูกค้า Royal Alloy นะครับที่ออกรถไปเนี่ยเขาก็จะมีกุญแจมาให้ สอง ดอก ดอกหนึ่งจะเป็นดอกธรรมดากับอีกดอกหนึ่งเนี่ยจะเป็นกุญแจแบบพับได้ ตัวนี้ก็สวยงามนะฮะแล้วก็ดูทันสมัยนะฮะเหมือนกุญแจรถยนต์เลย
สำหรับประเด็นสุดท้ายครับ เป็นเรื่องของบทสรุปนั่นเองครับผม Royal Alloy TG หนึ่งห้าศูนย์ ABS เนี่ยเป็นรถสกูตเตอร์ในแนวคลาสสิกนะครับที่ซ่อนความเป็นโมเดิร์นเอาไว้อย่างกลมกลืนมากครับ ไฟหน้าไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ไฟเลี้ยวสว่างมากๆครับ สวิตช์ขาตั้งข้าง side stand switch เนี่ยก็ให้มาด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นฟังก์ชันของความปลอดภัยที่รถใกล้เคียงกันบางรุ่นยังไม่ให้มาเลยนะ ถือว่าเขาใส่ใจมานะครับ การใช้งานขาตั้งคู่มีข้อสังเกตเล็กน้อยครับว่ามันมีความหนักนิดนึง ขาตั้งข้างเนี่ยก็ใช้งานจะมีความแข็งนิดนึงเนื่องจากว่าเป็นรถใหม่ถ้าใช้บ่อยๆมันก็จะดีดง่ายนิดนึงครับราคาจำหน่ายครับรถสองคันนี้ที่เป็นเวอร์ชัน standard นะไม่รวมของแต่ง สำหรับคนที่สนใจรถรุ่นนี้และรุ่นอื่นๆของ Royal Alloy ครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยครับ ก็จะเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆ ช่องทางการติดต่อสอบถามเรื่องของ dealer ต่างๆ ว่ามีขายไหนบ้างเขายินดีให้คำตอบเราอยู่ครับ
ผมขอสรุปในส่วนของผมเพิ่มอีกสั้นๆแล้วกันนะครับว่า Royal Alloy TG หนึ่งห้าศูนย์ ABS นะครับก็เป็นรถ British Classic Scooter ที่ค่อนข้างลงตัวแล้วก็ตอบโจทย์แถมมีอะไรเซอร์ไพรส์ผู้ขับขี่ในทางที่น่าพึงพอใจเนี่ยมากกว่าที่คิดด้วยสำหรับออปชันนะครับแล้วก็ราคาที่เขาให้มาผมถือว่าไม่แพงนะพี่สำหรับในคลาสนี้แล้วก็ออปชันที่เขาเลือกมาให้เนี่ยแล้วก็ที่สำคัญ Royal Alloy ทุกคันทุก line-up ประกอบไทยด้วย
สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ แล้วก็คนที่เข้ามาดูรีวิวนี้กดติดตามช่องเราไว้ครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ช่วยกันแชร์คลิปดีๆจากเราเพื่อจะเป็นกำลังใจให้เราในการทำงานดีๆแบบนี้ต่อไปครับผมสำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับอ่า อ้าว
ฝากรายการสารคเดิร์ด้วยนะครับ
<laughs> โอเค
สารคเดิร์ช่วยดูนั่งนะครับ
วันนี้เราสามคนมาครบนะ แทนธรรมชาติก็มาเป็นโชเฟอร์
ถ้า ดู full review และเครียดไปดูสารคเดิร์ดครับยังจะพบกับโลกใบใหม่
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ